สวัสดีนะคะ Bonjour ยินดีต้อนรับมาสู่บ้านวิภานะคะ เชื่อไหม ทุกคนต้องมีฝัน นี่คือบ้านในฝันของหรีดหรีดเดินทางเยอะมาก เพราะว่าหรีดทำงานนะคะ เป็น consultant ให้กับบริษัทข้ามชาติต่างประเทศเยอะ หนึ่งในนั้นเป็นบริษัทอยู่เบลเยียม ชื่อบริษัทโซลเวนะคะ และนั่นเป็นที่มาของการได้พบ เฟอร์นิเจอร์ Royal Botania หรีดเป็นคนชอบศิลปะ อันที่หนึ่งก่อนจะสร้างบ้าน เราเรียก architect ออกแบบมา เขาก็จะเป็นในฝันของ architect ถูกไหม ไม่เอา เราต้องเอาในฝันของเรา เราเดินทางไปทั่วเลย โรงแรมไหนชอบห้องน้ำถ่ายทุกมุมของห้องน้ำ โรงแรมไหนชอบห้องนอน ถ่ายห้องนอน แล้วก็ไปยุโรป ชอบทรงบ้านยุโรป วันนี้บ้านของหรีจะบอกว่าเป็นบ้านอะไรไม่รู้ แต่นั่นคือบ้านในฝันไม่มีสัญชาติ เพราะเป็นการผสมผสาน mix and match ที่เราชอบทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ งานเบลูไทยที่เพิ่งผ่านมาปีนี้ เดินเข้าไปปั๊บ พบกับท่านทูต ถ่ายรูป พบกับเจ้าของงาน เตะตาเลย มาแล้วเฟอร์นิเจอร์ที่เราฝันตั้งแต่ปีที่แล้ว Royal Botania สวยมาก จนต้อง ไปจับ เพราะกลัวว่า do not sit ห้ามนั่ง มัน very premium มันคือสูงสุดจริงๆ เราก็กลัวนะเรื่องราคา จะแพงเกินไปไหม จะจับต้องได้ไหม อันดับที่หนึ่ง ความชอบมัน fall in love ไปแล้ว ชอบเลย พอลงไปนั่ง โอ้ yes เลย นั่งลงไปแม้กระทั่งเป็นเหมือน PVC แต่มันไม่ใช่ PVC ปกติ มัน so special grade ของ PVC นั่งลงไปแล้วเหมือนนั่งบนหนัง leather นั่นเอง ของเบลเยียมเนี่ยนะ เป็นของที่มีคุณภาพอยู่แล้ว จับล่มปั๊บแม่เจ้า มันเป็นระบบไฮดรอลิก เพียงคุณแค่เอาปลายนิ้วสัมผัส ตึบมันขึ้นเลย โอ้โห อันนี้ยิ่งตกใจรอบที่สอง พอตัดสินใจซื้อปึ้ง แล้วฉันจะไปไว้ตรงไหนของบ้าน แม่เจ้าหมดไปใกล้ล้าน เพื่อเฟอร์นิเจอร์ ร่มและโต๊ะวางข้าง แต่คุ้มไหม คุ้มมาก กลายเป็นเหมือนบ้านใหม่ทันที ตกหลุมรักไปแล้วค่ะ Royal Botania ค่ะ